ผมได้บอกพี่น้องมาหลายครั้งว่า การเมืองเป็นเรื่องที่ไว้วางใจไม่ได้ นักการเมือง ปากประชาธิปไตยใจเผด็จการนี่มาก อยู่ที่ว่าแต่งตัวกันอย่างไร ผมเป็นคนบอกก่อนการยึดอำนาจไม่กี่วันว่า นายกรัฐมนตรีคนต่อไปเขาชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ไม่มีใครเชื่อผม แต่ท้ายที่สุดเลยนะครับก็บีบไปสู่การสมยอม เวลานี้เนี่ยผมก็ นั่งรถตระเวนดูที่ชุมนุม ที่ถนนอักษะ ซึ่งมีคนเหลือน้อยนิด เพราะได้ถูกสมยอม ได้ถูก สมคบคิดกันไปแล้ว ความเป็นจริงพลเอกประยุทธ์ตั้งใจยึดอำนาจตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ด
อืม
แต่ว่าต้องมาวันที่ยี่สิบสองก็เพราะผมนั่นแหละ
อืม
เมื่อตั้งห้าคำถามสุดท้าย พลเอกประยุทธ์ต้องการให้จบในห้องประชุม แต่ผมเป็นคนบอกกับพลเอกประยุทธ์ว่า เมื่อตั้งคำถามควรให้แต่ละองค์กรเนี่ย เขาได้กลับไปคุยกัน ผมรู้ตั้งแต่ การเจรจาในวันแรกแล้วว่า อย่างไรนั้นรอดยาก และที่สำคัญที่สุด ผมได้บอกกับบรรดาหมู่มิตรที่ไปร่วมเจรจาว่า ไม่จำเป็นไม่ต้องพูดนะให้ผมพูดคนเดียว เพราะว่ามันจะไปทิศทางเดียวกัน สำคัญที่สุดคือเอาอารมณ์ความรู้สึกส่วนตัวออก ต้องการยื้อสถานการณ์ ซึ่งแทบไม่มีอะไรที่จะยื้อได้แล้ว เพราะฉะนั้นท่วงทำนอง การพยายามประนีประนอม เพื่อให้เป็นช่องทางเลือก ที่ไม่ใช่เป็นการยึดอำนาจ
ค่ะ
ก็พยายามอย่างสุดทาง
อืม
สิ่งที่จะปรากฏการในวันนี้ สี่โมงครึ่ง ในการแถลงเรื่อง เอ็ม โอ ยู
ค่ะ
ซึ่งก็ได้แถลงกันไป ผมได้สดับตับฟังก็คือว่า ก้าวไกลเนี่ยเขาก็ถอยสุดซอยเหมือนกัน ในเรื่องนโยบายหลักที่ใช้ในการหาเสียง ไม่บรรจุไว้ใน เอ็ม โอ ยู ตามข้อเสนอของพรรคร่วม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง หนึ่งหนึ่งสอง นิรโทษกรรม เว้นคดีทุจริตและฆ่าคนตาย เรื่องสมรสเท่าเทียม สุราก้าวหน้า จะไม่มีอยู่ใน เอ็ม โอ ยู แต่อย่างที่บอกก็คือว่า นี่ก็คือละครอีกฉากหนึ่งเหมือนกัน และเป็นละครที่ที่เป็นละคร ไม่ใช่เป็นเรื่องจริง แม้ว่าการเลือกเวลาที่เป็นวินาทีที่พลเอกประยุทธ์
ยึดอำนาจ
ประกาศยึดอำนาจเมื่อเก้าปีที่แล้ว ดูเสมือนหนึ่งว่าบัดนี้ ได้ประกาศ นะครับย้อนและประกาศชัยชนะในวันเวลาเดียวกัน แต่มันยังไม่ชนะอะไร ปรากฏการณ์ถัดจากนี้ไป ก็คือการแปลงร่าง เทพจะกลายร่างเป็นมาร มารก็จะกลายร่างเป็นเทพ อยู่ที่กลเกม ต่างๆที่จะนำไปสู่ เรื่องอำนาจ ปรากฏการณ์ถัดจากนี้ไป วุฒิสภา นะครับซึ่งจะมีทำหน้าทำหน้าที่ในการออกตัว มีเห็นด้วยไม่เห็นด้วยแต่ว่าฝ่ายเห็นด้วย จะเห็นด้วย โดยถูกสั่งให้เห็นด้วย ก็จะทยอยออกมาตามลำดับ แต่จะคุมควบคุมปริมาณตัวเลข อดีตรองประธานวุฒิสภาและก็เป็นวุฒิสภา คนหนึ่งเนี่ยก็บอกว่าจะโหวตให้พิธาเท่านั้นแต่ถ้าเป็นคนอื่นไม่เอา และก็บรรดา สมาชิกของพรรคก้าวไกลขอบคุณถือว่าเป็นการกรุณา แต่ว่าถ้ามองลึกเขารู้ชะตาของพิธา ว่าไปไม่ถึง ในวันโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นคำพูดเขาเนี่ยความจริงเขาชี้ชัดไปแล้ว
ใช่
ว่าเขาจะโหวตให้กับพิธาเท่านั้นแต่คนอื่นไม่โหวตให้นะ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยนะครับ อาจจะมีความรู้สึกว่าบัดนี้เนี่ย พรรคก้าวไกลพิธา ได้รับในการยอมรับจากวุฒิสภา แต่ลืมคิดว่าเขาเก๋าเกมที่สุด
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในช่วงถัดจากนี้ไป เช่นว่าที่นัดการชุมนุมในวันพรุ่งนี้ ก็จะมีสว บางส่วน ก็เริ่มทยอยบอกว่าจะโหวตให้พิธา ก็อีกไม่กี่คนแต่ว่าเขาจะไม่ให้ข่าวในคราวเดียวกัน
ใช่
วันละคนสองคน หยอดน้ำข้าวต้มไปเรื่อยนั่นแหละหยอดไปเรื่อยหยอดไปเรื่อยหยอดไปเรื่อย แต่ตัวเลขจะเดินไปไม่ถึง สองปรากฏการณ์ ระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกล ข่าวฮ่องกง ซึ่งทุกคนปฏิเสธ นะครับปฏิเสธกันทั้งหมด แต่การอยู่ดีๆก็มาปฏิเสธ
ดูเป็นธรรมชาติดี
ดูเป็นธรรมชาติ อีกคนหนึ่งก็บอกว่ายังไม่ได้ออกจากดูไบ อีกคนหนึ่งก็ไปไหว้พระไปกินห่าน ดูเหมือนไม่มีอะไร แต่ว่าปรากฏการณ์อันนี้ พรรคก้าวไกลเองเนี่ยเขาก็รู้ชะตาเขาเหมือนกันว่ากำลังจะโดนอะไร ปรากฏการณ์ที่ไปประเทศ กัมพูชา นะครับของ หนึ่งในสามปอเนี่ยนะครับหัวหน้าพรรคการเมือง และก็มีกลุ่ม หนึ่งเนี่ยนะครับซึ่งอยู่สองพรรคการเมือง ไปคุยกันที่นั่น ก็เป็นข่าวเล็ดรอดออกมาเหมือนกัน ทั้งหมดคือการสร้างความหวาดระแวงก่อน เพราะเนี่ยนะครับ พรรคก้าวไกลณวันนี้เนี่ย เมื่อเดินไปในระยะหนึ่งเนี่ย ต้องต่อสู้กับวิกฤตศรัทธาจากมวลชนที่มีความคาดหวังสูงของตัวเอง คาดหวังเรื่องอะไร ก็ไปปลุกกันเรื่องหนึ่งหนึ่งสอง นะครับชนิดที่ว่า อย่างรุนแรงที่สุดผมไม่ต้องการใช้ถ้อยคำ และหนึ่งหนึ่งสองก็ไม่อยู่ใน เอ็ม โอ ยู ไปปลุกเรื่องสมรสเท่าเทียมเรื่องสุราก้าวหน้า เรื่องนิรโทษกรรม โดยเฉพาะเนี่ยนะครับบรรดาแนวร่วมมวลชนต่างๆซึ่งต้องคดีเป็นจำนวนมาก และก็ไม่ได้ไปอยู่ใน เอ็ม โอ ยู พรรคร่วมที่เขายื่นไม้ตายไปนั้นเนี่ยเขาก็รู้ว่าก้าวไกลจะตั้งรัฐบาลไม่ได้ แต่เขายื่นข้อ ที่เป็นเรื่องหลักเป็นหัวใจหลักของพรรคก้าวไกล ครับให้พรรคก้าวไกลสละเรื่องราวเหล่านี้เพื่อจะก้าวไปสู่ การมีอำนาจ เอาอำนาจไปแลกกับอุดมการณ์
ใช่
และเป็นการแลกที่ไม่สำเร็จนะ
อืม
แต่เป็นการแลกเพื่อให้ทำลายตัวเอง เพราะฉะนั้นวิกฤตศรัทธาเนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับพรรคก้าวไกลตามลำดับ การแถลง เอ็ม โอ ยู สี่โมงครึ่งวันนี้เนี่ย ก็คือสละอุดมการณ์อุดมคติของตัวเอง เพื่อแลกกับการเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นรัฐบาล และสำคัญที่สุดก็คือว่าเมื่อแลกแล้วก็ไม่ได้เป็น
ไม่ได้เป็นด้วย
ถ้าใครคิดว่าแลกแล้วจะได้เป็นเนี่ย นะครับ คุณก็ไปเรียนหนังสือป หนึ่งเรื่องการนับตัวเลขกันเสียใหม่ อนุบาลก็ยังได้ในการบวกลบคูณหาร พรรคเพื่อไทยเอง ซึ่งอยู่ในสถานการณ์ดูเสมือนหนึ่งว่า จะโชว์เหนือ ความจริงที่เหนือก็แพ้ไหววอดหมดนะ
ใช่
คือความจริงเหนือก็โชว์ไม่ได้ การยื่นไม้ตายเรื่องตำแหน่งประธานสภาเนี่ย
อืม
พอรู้ว่าพิธาเนี่ยเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนเดียว และก็มีเรื่องและก็หลักฐานเต็มไปกันไปหมด แน่นอนที่สุดเนี่ยนะครับคนที่เห็นหลักฐาน ทั้งหมดของเรื่องราวนี้เนี่ย ย่อมจะคิดได้ว่าเป็นใคร เขาอ่านทั้งกระดานอยู่แล้วว่าอย่างไรพิธา รอดยาก
ใช่
เพราะว่าหลักฐานเนี่ยมากกว่าคนอื่นๆที่เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีและมีการลำดับเรื่อง ที่เป็นหลักฐานประกอบครบถ้วนและมากกว่ากรณีคนอื่นๆนี่คิดแบบเอาเป็นว่าเราวิพากษ์วิจารณ์กันทุกฝ่าย ดังนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าทำกันไปอย่างนี้ก็มองไกลกันไปว่า ประธานสภาก็จะอยู่ในมือ ต่อไปแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีก็อยู่ในมือ
อืม
นะครับก้าวไกลก็จะหายทั้งโซ่ก็คือนโยบายที่ประกาศหาเสียงกับมวลชนตัวเองก็หายวับไปกับตา และแลกกับอำนาจ คือ สละเรื่องแนวทาง นะครับ เพื่อที่จะแลก กับอำนาจและก็แลกมาไม่ได้ เห็นไหมความพินาศย่อยยับ แต่พรรคเพื่อไทยเองก็ไม่ได้ว่าจะง่ายจากการโชว์เหนือกว่า
อืม
เผลอๆเนี่ย เรื่องการยุบพรรคเพื่อไทย อาจจะมาแรงแซงโค้ง คุณสมบัติของพิธา
อืม
ดังนั้นเนี่ยนะครับ ไม่ว่าใครจะคิดกระดานไหนเพื่อจะได้เปรียบทางการเมือง มันเป็นระเบิดทำลายตัวเองทั้งสิ้น พรรคเพื่อไทยก็โชว์เหนือแต่โชว์เหนือไปด้วย ความต้องการของตัวเอง ก็คือว่าต้องการว่าอำนาจมาอยู่ในมือนี่หนีกันไม่ออกต้องวิพากษ์วิจารณ์กันตรงๆเราก็ว่ากันตามเนื้อผ้าทางการเมือง ไม่ได้ไปดูถูกดูแคลนอะไรแต่ว่ากระดานมันเห็นกันแบบนี้
ค่ะ
นะครับ พรรคลำดับรองๆมานั้น เขาก็ย่อมรู้ นะครับคนที่ผ่านโลกผ่านการเมืองกันมานาน ก็รู้ว่ามันยากที่จะเป็นไปได้ แต่ว่าเมื่อกระแสเสียงของสังคม ให้ทำตัวเป็นอื่นไม่ได้ แต่ว่าภาพนี้นะครับที่เป็นข่าว เป็นข่าวลือนะครับไม่ว่าลือฮ่องกง นะครับฮ่องกงฮ่องกงฟุตหรือว่าฟุตก็ไม่รู้ <laughs> นะครับหรือแม้แต่กระทั่งฝั่งกัมพูชาก็ตาม มันทำให้ความหวาดระแวงความไม่สบายใจ โดยที่พรรครัฐบาลเดิมซึ่งเป็นเสียงข้างน้อยปัจจุบัน ไม่มีใครขยับจริงๆนะแต่การเจรจานักการเมือง คนพวกนี้เป็นอดีตสมาชิกพรรคไทยรักไทยเดิมทั้งนั้น รู้จักมักคุ้นไปมาหาสู่กัน เป็นปกติ แต่ว่าการเมืองครั้งนี้มันไม่ได้ง่าย นะครับดูว่าใครกินเบ็ดใครใครโชว์เหนือกว่า แต่ความความจริงไม่ได้โชว์เหนือ แต่โชว์ความหายนะเหมือนอย่างที่ว่า วันนี้เนี่ยครับพรรคก้าวไกล และพรรคร่วมทั้งแปดนั้น ถ้ายังไม่ยอมรับความจริงว่าจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ จะไปยากมากนะ
อืม
สองอีกฝากฝั่งหนึ่ง คุณอย่าคิดมาเป็นรัฐบาลแทนเหมือนกันนะ คุณเป็นรัฐบาลแทนวันไหนโดยการ ย้ายขั้วสลับข้าง จากแปดพรรคนี้ไปเนี่ย คุณก็จะพังระเนระนาดกันไปหมด
อืม
เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรสลับซับซ้อนและผมก็เชื่อว่าเนี่ยนะว่า ทั้งหมดทั้งปวงนั้นเนี่ยเพื่อจะชี้ให้เห็นว่ากระดานทางการเมืองเนี่ย นะครับที่ผมบอกว่า ยกตัวอย่างแมคเคียเวลลี่ว่าการเมืองไม่ได้เป็นญาติกับศีลธรรมมันเป็นความชัดเจนที่สุด
ใช่
มันเต็มไปด้วยเล่ห์เพทุบาย
ค่ะ
นะครับแม้กระทั่งแปลงร่าง
ค่ะ
เทพแปลงร่างเป็นมารมารแปลงร่างเป็นเทพเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องจับตามองหลังจากนี้แต่ว่าไม่ว่าคุณจะแปลงกายเป็นอะไรนะ
ค่ะ
ประชาชนเขามีของนะ